คุณผู้ชมช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลสามารถช่วยเหลือตัวประกันออกจากกาซาได้เพิ่มอีก1คนนะคะแต่ว่าความพิเศษของปฏิบัติการในครั้งนี้ก็คือนี่เป็นตัวประกันคนแรกที่ได้รับการช่วยเหลือออกจากอุโมงค์ใต้ดินค่ะคุณ Saolak Chak ความสำเร็จเนี่ยมันสะท้อนอะไรได้บ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเรื่องนี้ถือว่าโชคช่วย เพราะจริงๆแล้วภารกิจของทหารอิสราเอลในวันนั้นเนี่ยเป็นแค่การสำรวจเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดิน แล้วตัวประกันเนี่ยคือเจอโดยบังเอิญนะคะ พอไปเจอก็เลยช่วยเหลือนำตัวออกมาค่ะ แต่ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะก็ทำให้กองทัพอิสราเอลนะคะได้รู้ว่า <coughs> เครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสนั้นซับซ้อน แล้วก็มีเส้นทางยาวกว่าที่คิดเอาไว้ในตอนแรกค่ะ รวมถึงยังมีปัจจัยอื่นๆ ที่อาจจะทำให้การช่วยเหลือตัวประกันออกมาได้อย่างปลอดภัยนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ฟาฮานอัลคาดีนะคะเขาเป็นตัวประกันคนที่ 8 ค่ะ ที่กองทัพอิสราเอลสามารถช่วยเหลือออกมาได้นะคะ แต่ถือเป็นคนแรกที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาขณะที่ยังอยู่ในอุโมงค์ใต้ดิน ครอบครัวของเขาเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังถึงเหตุการณ์ในวันนั้นค่ะ บอกว่าตอนที่สมาชิกของกลุ่มติดอาวุธ รู้ว่าทหารอิสราเอลลงมาในอุโมงค์ใต้ดินแล้ว และเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ สมาชิกกลุ่มติดอาวุธก็เลยตัดสินใจวิ่งหนีไปนะคะ แล้วก็ปล่อยให้อัลคาดีอยู่ในอุโมงค์แบบนั้นนะคะ ในขณะที่แหล่งข่าวจากฝั่งของอิสราเอลค่ะ ให้ข้อมูลกับนิวยอร์กไทมส์ว่าทหารอิสราเอลไปพบอัลคาดีโดยบังเอิญ ในระหว่างการสำรวจอุโมงค์ใต้ดิน แล้วก็พบว่าเขาอยู่ตามลำพังก็เลยนำตัวออกมา อุโมงค์แห่งนี้นะคะที่ทหารอิสราเอลพบเนี่ยเพิ่งจะสำรวจพบเป็นครั้งแรกในรอบ 11 เดือน นับตั้งแต่สงครามเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้ว เหตุการณ์นี้เมื่อรวมเข้ากับข้อมูลที่ได้มาจากส่วนอื่นๆ เช่น ข้อมูลจากตัวประกันที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาก่อนหน้านี้ การสอบปากคำของสมาชิกกลุ่มติดอาวุธและชาวปาเลสไตน์ทำให้อิสราเอลรู้ว่าแท้จริงแล้วนะคะ เครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสลึกลับ ซับซ้อน แล้วก็มีความยาวมากกว่าที่คิดเอาไว้ในตอนแรกค่ะ ล่าสุดสื่อท้องถิ่นของอิสราเอลรายงานอ้างข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองเชื่อว่ายายาซินวาผู้นำของกลุ่มฮามาสยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินในกาซาค่ะ และมีตัวประกันประมาณ 20 คนซึ่งถูกมัดมือ จะถูกวางอยู่รายรอบตัวของเขานะคะ เพื่อเป็นโล่มนุษย์ให้กับซินวาค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้กองทัพอิสราเอลนั้นเคยระบุพิกัดของซินวาได้แล้ว แต่ไม่สามารถลงมือสังหารหรือว่าจับกุมได้ เพราะเกรงว่าจะทำให้ตัวประกันที่ถูกใช้เป็นโล่มนุษย์เสียชีวิตไปด้วยค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้นะคะก็สอดคล้องกับคำพูดของซินวาค่ะ เขาเคยพูดไว้นะคะกับอดีตตัวประกันหลังจากที่ถูกกลุ่มฮามาสจับตัวไปไม่นาน เขาบอกว่าพวกเขาจะปลอดภัยและจะไม่มีอันตรายใดๆมากล้ำกลายค่ะ ซึ่งตัวประกันที่เหลืออยู่เนี่ยนะคะนอกเหนือที่อยู่รอบๆซุนซินวาเนี่ยก็จะถูกกระจายไปอยู่กับกลุ่มติดอาวุธอื่นๆที่เป็นพันธมิตรกับฮามาส สำหรับการทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินก็ถือว่าเป็นหนึ่งในภารกิจหลักของกองทัพอิสราเอลซึ่งที่ผ่านมาก็ใช้หลากหลายวิธีค่ะอย่างเช่นการสูบน้ำลงไปให้ท่วมอุโมงค์เพื่อบังคับให้กลุ่มติดอาวุธเนี่ยโผล่ออกมาการปิดทางเข้าออกอุโมงค์การส่งสุนัขโดรนรวมถึงหุ่นยนต์เข้าไปสำรวจในพื้นที่ในอุโมงค์เพื่อลดความเสี่ยงของทหาร และล่าสุดนะคะวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลแถลงว่าภายในสัปดาห์เดียวสามารถระเบิดทำลายทางเข้าออกอุโมงค์ได้ประมาณ 50 จุดแล้วก็นับจนถึงล่าสุดเนี่ยนะคะสามารถสังหารกลุ่มติดอาวุธไปได้แล้วประมาณ 17,000 คน แต่ไม่ว่าอิสราเอลจะใช้ความพยายามมากเท่าไหร่ก็ดูเหมือนว่าไม่เข้าใกล้ความสำเร็จในการทำลายเครือข่ายอุโมงค์ค่ะ แต่กลับพบว่าอุโมงค์ของฮามาสที่สร้างมานานกว่า 20 ปีเป็นเครือข่ายที่ซับซ้อนวกวนและอุโมงค์บางช่วงนะคะเชื่อกันว่ามีความยาวมากกว่า 100 กิโลเมตรเลยค่ะ ข้อมูลเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะกองทัพอิสราเอลระบุว่าค้นพบอุโมงค์ 33 แห่งแล้วก็พบว่าค่าเฉลี่ยของการสร้างอุโมงค์ใต้ดินค่ะมักจะอยู่ลงไปที่ระดับความลึก 10-20 เมตรส่วนตัวอุโมงค์นั้นจะมีความสูงโดยเฉลี่ยนะคะคือ 1.7 เมตรแล้วก็กว้าง 1.8 เมตรค่ะ และนี่คือตัวอย่างแผนผังในอุโมงค์นะคะมีทางลงที่เป็นทั้งบันไดทางลงที่เป็นลิฟต์ก็มีระบบไฟฟ้ามีระบบระบายอากาศโดยจุดที่ใช้หลบซ่อนจะอยู่ลึกสุดโดยใช้เป็นทั้งที่พักอาศัยเป็นสถานที่รวมตัวของผู้นำกลุ่มฮามาสและก็กลุ่มติดอาวุธเพื่อเตรียมการก่อเหตุหลายครั้งค่ะทหารอิสราเอลเนี่ยไปพบเสบียงอาหารจำนวนมากซึ่งจะทำให้คนที่กบดานอยู่ด้านล่างเนี่ยนะคะสามารถใช้ชีวิตอยู่ใต้ดินได้เป็นเวลานาน และที่ผ่านมาค่ะอิสราเอลตรวจพบอุโมงค์หลายแห่งที่มีต้นทางจากกาซามาโผล่อีกทีในเขตแดนของอิสราเอลซึ่งอุโมงค์เหล่านี้นะคะคือเส้นทางหลักๆที่กลุ่มฮามาสใช้ลักลอบเข้ามาก่อเหตุร้ายในอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้วค่ะ แต่จุดที่น่าสังเกตก็คือต้นทางของอุโมงค์ในฝั่งกาซาบางจุดอยู่ใต้โรงพยาบาลค่ะและนี่ก็คือเหตุผลนะคะที่กองทัพอิสราเอลเคยสั่งปิดโรงพยาบาลในกาซาบางแห่งเพื่อตรวจหาทางเข้าอุโมงค์ค่ะ และข้อมูลทั้งหมดนี้ก็แสดงให้เห็นว่าการใช้กำลังจัดการกับกลุ่มฮามาสเพื่อบีบให้ยอมปล่อยตัวประกันอาจจะไม่ได้ผลค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ผ่านไป 11 เดือนแล้วนะคะกองทัพอิสราเอลช่วยตัวประกันออกมาได้อย่างปลอดภัยเพียงแค่ 8 คนเท่านั้นค่ะคุณพรมดีคุณจิรชาตาคาดว่ายังเหลือตัวประกันอีกประมาณ 100 คนที่ยังมีชีวิตอยู่ หลายฝ่ายเชื่อว่าวิธีการช่วยเหลือที่ดีที่สุดคือ 1 ต้องเจรจาหยุดยิงแลกเปลี่ยนตัวประกันกับนักโทษแล้วก็อย่าปล่อยให้เวลาเนิ่นนานนานเท่าไหร่โอกาสที่ตัวประกันจะรอดชีวิตน้อยลงไปทุกขณะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ